สวัสดีครับผม
ซอกแซก Channel
ครับวันนี้ผมมาแวะ ทานดื่มกาแฟนะครับผมที่ร้านรติชานะครับผม คลองสิบห้านะจังหวัดนครนายกนะครับผม อำเภอบึงสารนะครับ อันนี้คือเป็นบรรยากาศ บรรยากาศโดยรวมนะครับผม ก็เป็นบรรยากาศอยู่ใน สวนนานะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ทะเลสีเขียวนะครับผม โอ้โห บ่อสีเขียวเลยเนี่ย นี่นะครับเป็นบรรยากาศ เป็นบรรยากาศอ่าบริเวณร้านรติชานะครับผม ครับอ่านี่เราก็มานั่งเรือนะครับผม ชมบรรยากาศในร้านรติชานะครับผม โอ้โห มีน้ำพุด้วยครับโอ้โห ทะเลทะเลโอ้ยเหมือนเลยเหมือนเลย ครับอันนี้ก็เป็น น้ำปรับสภาพนะครับผม สีเขียวสวยงาม นี่ครับ ภาพนี้สวยมากนะครับ โอ้ ฉันพายเรืออยู่คนเดียว โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำจะเข้าเรือน้ำจะเข้าเรือน้ำจะเข้าเรือครับ เรือจะล่มแล้ว นี่ครับบรรยากาศนะครับอ๋อให้เห็นหน้าให้เห็นหน้าผมหน่อยครับ อ่า เห็นหน้าหน่อยครับ ขอโชว์หน้าหน่อยครับวันนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ พวกเราชมรม เอ ที เอ็ม Farm นะครับ บางทีนะครับ และ น้าหมีนะครับ แล้วก็
เดินมา
บังเดน
มาส่งนกครับ
ผู้ ทำงานทางด้านจัดสรรส่งนกทั่ว ราชอาณาจักรไทยนะครับ นี่บังดี้นะครับผม บังดี้นะครับ ยอด ขุนพลนะครับ เพาะนก ของ เอ ที เอ็ม Farm ที่คว้ามาหลายสมัยนะครับผมนี่นะครับคนนี้ครับคือเบื้องหลัง ผู้ดูแลนกเงินล้านนะครับ อันนี้นะครับ บังอามีนนะครับผม
การเงิน
ผู้จัดสรรเกี่ยวกับระบบการเงิน
บัญชี
และระบบต่างๆของสนามนก เอ ที เอ็ม นะครับ และผมคือ แอดมินช่อง เอ ที เอ็ม Farm นะครับผม และยังเป็น ยูทูบเบอร์ ช่อง
ซอกแซกชาแนล
ฝากติดตามพี่ๆน้องๆชาวชมรม
ฝากติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับล็อกแตก
นก เขาชวาเสียงนะครับทุกท่านครับฝากติดตามด้วยครับ ครับ